สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการปั้นพอทหุนคุณทำได้วันนี้ก็อยากจะพบปะพูดคุยกับเพื่อนๆแบบสบายๆนะครับเพราะว่าช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับเมอร์รี่คริสต์มาสนะครับก็มีความประสงค์อยากจะให้เพื่อนๆน,นะครับท่านใดที่สนใจนะครับจะมอบรางวัลน,นะครับหรือของขวัญ ให้กับตนเองนะครับด้วยความรู้ด้านการลงทุนในหุ้นนะครับสนใจคอส์นังทุน VI เชิงรุกกลยุทธ์ลงทุนหุ้นอย่างไรได้กําไรตั้งแต่ซื้อนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างหุ้นที่ผมได้โพสต์ไว้ในแอปกลุมปรตนะครับแอปสีฟ้าเนี่ยในสมาชิกนะครับที่ปปึกษาพอร์ตนั่งทุน VI เชิงรุกนะครับก็คือหุ้น SMD100 นะครับ ก็หุ้นตัวนี้นะครับได้รับผลตอบแทนที่สวยงามมากนะครับจากราคาวันที่ผมนำเสนอนะครับภายใน3วันทำการเองนะครับราคาบวกขึ้นไปถึง47.5%นะครับก็ถือว่าอัตราผลตอบแทนในหุ้น1ตัวนี่ถือว่าโคตรสูงมากเลยทีเดียวนะครับแล้วก็บวกสูงสุดนะครับจากราคา ATO ก็คือ at the open นะครับก็คือณราคาตลาดเปิดเนี่ยนะครับ4.56เนี่ยนะครับขึ้นไปจบที่6บ5์เนะี่ยบวกมากถึง32เนะครับเพียง3วันทำการเท่านั้นฉะนั้นแล้วถ้าเพื่อนๆท่านใดนะครับสนใจที่จะนะครับให้ของขวัญตนเองส่งท้ายปีเก่าตอนรับปีใหม่ก็ลองพิจารณาใต้คลิปนะครับแล้วก็วันนี้นะครับก็จะได้ ให้เพื่อนๆน,นะครับได้รับทราบนะครับแบบคร่าวๆนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับเผื่อท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับอคอร์สนี้นะครับก่อนที่จะปรับขึ้นราคาในช่วงปีต่อไปรุ่นต่อๆไปนะครับปกติ25,000บาทนะครับพิเศษสำหรับรุ่นแรกเนี่ย9,900บาทนะครับแล้วก็ผมแถมมีโปรโมชั่นแถม การเป็นสมาชิกนะครับที่ปรึกษาพอร์ตนัองทุนวีไอเชิงรุกอีก5เดือนนะครับก็จะได้รับชมหุ้นนะครับที่นะครับที่ผมได้นำเสนอในในกลุ่มปิดเนี่ยก่อนนะครับก่อนใครเพื่อนนะครับเราก็จะอ่าได้พูดคุยนะครับปรึกษาหารือกันอย่างเงี้ยนะครับอันนั้นก็แล้วก็ให้เพื่อนๆได้ตัดสินใจซื้อขายหุ้นได้ด้วยตนเองนะครับแล้วคราวนี้ก็ตรงเนี้ยนะครับมูลค่า นะครับของสมาชิกรายเดือนเนี่ยอยู่ที่1,500บาทรายปีก็1 5 0 0 0ับาทนะครับแล้วคราวนี้ก็ผมแถมให้นะครับเดือนนะครับถ้าสมัครคอร์สนะครับก่อนสิ้นปีเนี้ยนะครับเดือนธันวาวันนี้วันที่22แล้วนะครับซึ่งบางท่านนะครับที่สมัครเรียนเข้ามานะครับบางท่านโอ้มีไม่ต่ำกว่า2ท่านนะครับที่ได้ค่าคอร์สเรียนฟรีไปเรียบร้อยละนะครับ หมายความว่านะครับอาศัยองค์ความรู้ที่ผมได้นำเสนอตามช่อง YouTube แล้วก็เป็นนักทุนสายวิทยาศาสตร์นะครับถือว่าอาจหารกล้าหารมากนะครับที่สามารถที่จะบอกตัวเองให้หัดลงทุนนะครับเรียนรู้นะครับซึ่งมูลค่าตรงนี้นะครับฮอตตรงนี้นะครับผมพิสูจน์ทดลองด้วยเงินหลายล้านนะครับกว่าจะมาตกผลึกเป็นองค์ความรู้นะครับบางท่าน นะครับอยู่ในตลาดหุ้นมา20-30ปีเนี่ยหรือ10ปีเนี่ยนะครับเอ๊ไม่รู้ว่าจะลงทุนในหุ้นเนี่ยนะครับให้มันได้กำไรเนี่ยทุกสภาวะตลาดเนี่ยทำอย่างไรนะครับฉะนั้นถ้าท่านใดสนใจก็ลองพิจารณาใต้คลิปนะครับแล้วคราวนี้ก็ในในคลิปเนี่ยมันจะเหมาะกับใครบ้างนะครับเพื่อนๆลองดูว่าตัวเองนะครับสนใจแล้วก็ทุ่มเทนะครับมุ่งมั่นทุ่มเทจริงไหมนะครับ อย่างผมนะครับย่นย่อ10ปีนะครับนะครับให้เหลือ1เดือนนะครับที่เหลือก็เป็นการทยอยสะสมความมั่นใจด้วยตัวของท่านเอง1ปี2ปีก็ถือว่าสบายละนะครับบางท่านเก่งมากนะครับผมก็ย่อ10ปีให้เหลือแค่1อาทิตย์นะครับมีลูกศิษย์ของผมคนหนึ่งนะครับเขาเรียนจบด้าน AI มานะครับบอกอาจารย์นะครับโอ้วันมันเยอะไปขอ1ชั่วโมงได้ไหมอะไรเงี้ยนะครับ ผมบอกไม่มีปัญหาเลยนะครับเอาประโยคเดียวก็ได้หนึ่งชั่วโมงมันเยอะไปนะครับผมก็บอกว่าเอออมีจิตวิญญาณของความเป็นเจ้าของธุรกิจจบละประโยคเดียวนะครับถ้าใครศึกษานะครับแนว defensive investor หรือ aggressive investor ของคุณเบนจามินเกรแฮมจะรู้เลยว่าจิตวิญญาณของความเป็นเจ้าของธุรกิจเนี่ยมันเป็นยังไงเรียนจบละประโยคเดียวนะครับ โอ้โหเรายอด10ปีให้เหลือ1เดือนนี่ก็เยอะแล้วนะน้อยแล้วนะครับก็คือ,อคือพูดง่ายๆคือเราโฟกัสที่20แต่เราได้80นะครับอันนี้คือเป็นกฎของคนที่งาน10อย่างเนี่ยเราทำ1อย่าง2อย่างแต่ครอบวอร์ทั้ง10อย่างางียมันสุดยอดอยู่อยู่แล้วนะครับคือประสบการณ์ตรงนี้บางทีเราไปจับพัดจะถูเราศึกษาเองเนในระยะเวลานานมากนะครับแต่ว่าอาศัยการเรียนคอร์สเนี่ยปรากฏว่า ผมแถมให้อีกประโยคหนึ่งนะครับแยกให้ออกก็แล้วกันนะครับระหว่างมูลค่าที่แท้จริงกับราคาที่คุณจ่ายไปนะครับถ้าคุณจ่ายซื้อหุ้นไปแล้วคุณได้มูลค่านะครับมากกว่าที่คุณจ่ายไปนั่นแหละคือเรียนจบหุ้นละนะครับโอ้ปรากฏว่านะครับพอเรียนจบนะครับใช้ระยะเวลาก็หลายเดือนอยู่นะครับพิสูจน์ทดสอบกันนะครับรู้สิษ์ท่านนั้นก็บอกโอ้อาจารย์นะครับมูลค่าคอร์สของอาจารย์เนี่ย นะครับประมาณ300ล้านนะครับอันนั้นเขาพูดเองนะครับไม่ใช่ผมนะครับฉะนั้นถ้าท่านใดพิจารณาว่าเอ๊ะเรานะครับอยากจะย่นย่อระยะเวลาการศึกษาหุ้นเนี่ยจาก10ปีนะครับให้มันเหลือสักสอ2ปีนะครับโดยที่เราเรียนจากตรงเนี้ยหนึ่งเดือนนะครับแล้วก็สามารถที่จะไปฟังย้อนหลังได้ตลอดชีพเนี่ยนะครับนะครับต่อมาครับเหมาะกับนัองทุน VI เชิงรุกนะครับหรือว่านัองทุนในหุ้นนี่แหละนะครับ ผู้มีเป้าหมายทางการเงิน30-50%ต่อปีขึ้นไปแบบทบต้นอย่างที่ผมนำเสนอตัวอย่างไปนะครับอันนั้นแค่หุ้นตัวเดียวนะครับ SMD 100นะ่ะนะครับตัวเดียวนี่บวก32%มานท่านพอใจ10%ก็ออกนะครับมันท่านพอใจ20%ก็ออกจากการลงทุนในตัวนั้นๆน,น,นะครับอันนั้นก็เราก็สะสมไปเรามีความรู้เรามีวิชาหาปลาแล้วเราก็จะมีปลากินตลอดไปนะครับ อันนั้นก็คือตัวอย่างนะครับแค่ตัวเดียวนะครับตัวต่อมาก็ CPR อีกอย่างเดินสิงหาเนี่ยตั้ง4ตัวตัวหนึ่งสิกว่าเปอร์เซ็นต์ยี่อร์เซ็นต์อย่างเงี้ยนะครับคือเพื่อนๆน,นะครับสามารถจะพิจารณาตัดสินใจได้ด้วยตนเองนะครับเหมาะกับใครหลายๆคนที่ต้องการจะหาคําตอบว่ามันมีจริงไหมการซื้อขายหุ้นให้ได้กําไรจริงๆเนี่ยทุกสภาวะตลาดนะผมตอบได้เลยว่ามีอยู่จริงนะครับตราบใดที่ยังมีหุ้นปันผลอยู่ในโลกใบนี้นะครับ กลยุทธ์นี้ได้ผลนะครับคำว่าได้กําไรตั้งแต่ซื้อเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปดูรายละเอียดกันนะครับอย่างในกลุ่มปิดเนี่ยนะครับสำหรับคอร์สนักทุนมีไอเชิงลุกเนี่ยผมจะทําไว้เป็น15 ep แต่สอนสดไลฟ์สดเนี่ยผมจะไลฟ์สดนะครับประมาณ5ครั้ง4ครั้งเนี่ยคือหนเดือนมกราคมเนี่ยให้มันจบนะครับเรื่องของอรวบรวมทั้ง15 ep เนี่ยมาพูดเพียง4ครั้งส่วนอีก1ครั้งก็จะพาทำเวิร์กช็อปหาหุาน้นลงทุนจริงๆเลยนะครับ แล้วผมเรียกร้องอะไรบ้างก็เหมาะกับผู้ที่มีพื้นฐานความรู้ทางด้านงบการเงินมาบ้างแล้วนะครับหรือมีประสบการณ์ในตลาดหุ้นมาบ้างแล้วอย่างน้อยสัก1ปี2ปีนะครับมีบางท่านนะครับเพิ่งเพิ่งเข้ามาเลยนะครับโอ้โชคดีมากว่างั้นโอ้โชคดีมากเลยที่เจออาจารย์อะไรเงี้ยนะครับว่าโอ้เพิ่งซื้อหุ้นครั้งแรกในชีวิตเลยตามที่อาจารย์บอกอะไรเงี้ยนะครับก็สมัครเรียนเข้ามาผมก็เลยบอกว่าท่านก็ ไปดูนะครับคอร์สฟรีนะครับสัะท่านใดที่ยังไม่มีพื้นฐานด้านงบการเงินเลยความรู้ฟรีในอินเทอร์เน็ตมีเยอะแยะนะครับตัวแรกเกี่ยวกับงบการเงินนะครับอ่านฟังหลากหลายครูบาอาจารย์นะครับเยอะแยะนะครับเออหรือเราจะหาหนังสือมาอ่านนะครับไปพร้อมๆกับการเรียนคอร์สนะครับอย่างนี้นะครับสัะท่านใดที่ยังไม่มีพื้นฐานแนะนานะครับให้ดูคอร์สฟรี ช่องปั้นผ่นอนห้นคุณทําได้ในเพลย์ลิสก็ได้หรือจะาอา่านหนังสือหรืออินเทอร์เน็ตอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็คือลุยเลยลงมือลุยเลยนะครับถือว่าเป็นการให้ของขวัญน,นะครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับมอ์ร y ์คริสต์มาสกับตัวเองเป็นการลงทุนในความรู้แล้วมันจะนะครับเวิร์กมากนะครับและนะครับเหมาะกับท่านที่มีความตั้งใจนะครับไม่ใช่แค่สนใจเออผมสนใจนะหนูสนใจนะไม่เอานะครับ อยากเจอนะครับเมื่อก่อนผมสอนฟรีเนี่ยนะครับอย่างความรู้ในช่อง YouTube ผมก็ให้ฟรีๆนะครับคือผมอยากจะเจอคนที่มุ่งมั่นทุ่มเทนะครับมุ่งมั่นทุ่มเทจริงๆนะครับอย่างพี่ชายผมเนี่ยเอาจริงไหมอย่างเงี้ยผมก็ถ่ายทอดให้เลยนะครับคือมันมันจะต้องแบบมุ่งมั่นทุ่มเทนะครับมันเป็นแบบเป็นคนโฟกัสนะครับเออมีเป้าหมายที่ชัดเจนนะครับเพื่ออะไรยอย่างเช่นบางทีก็เพื่อ เป็นทุนกนารศึกษาของลูกเราอีก1 0ปีข้าณหน้าลูกกำลังอยู่ปอ .2 อยู่เนี้ยจบป .6 นะครับสปีมอ .6 อีก4ปีเป็น10ปีพอดีโอ้โหเป้าหมายชัดเจนเลยว่าเพื่อให้ลูกเราเนี่ยมันเป็นเป้าหมายที่ชัดเจน3ด้านหนึ่งก็คือเพื่อตัวเองและคนอื่นลูกของเราแล้วก็ลูกของเราไม่เป็นภาระของสังคมจบมานะครับมีงานทำนะครับช่วยเหลือให้คนอื่นนะครับหมายควาว่า ด้วยการที่เราตั้งเป้าหมายที่มันเพื่ออะไรเพื่อใครเนี่ยมันชัดเจนเนี่ยนะครับมันก็จะมีเรื่องของกรอบระยะเวลานะครับเป้าหมายนั้นกรอบระยะเวลา10ปีอย่างเงี้ยเราก็ย่อย10ปีลงมาปีเนี้ยคือเราต้องการผลตอบแทนจากการลงทุนในหุ้นเนี่ยเท่าไหร่ทุนตั้งต้นข้อเรา100000สอย่างเงี้ยเราจะ DCA ทุกเดือนเดือนละ5000บาทอย่างเงี้ยนะครับสิปีถามว่าเราต้องการให้ลูกเราเรียนสาขาไหนเราเป็นที่ปรึกษาและให้ลูกเราตัดสินใจ เราก็คำนวณแล้วว่าค่าใช้จ่ายในการศึกษาสาขาเนี้ยเท่าไหร่นะครับ 1, 000, 2, 000, ล้าน2ล้านเนี่ยเราก็ตั้งไปนะครับปีถ้าผลตอบแทนจากการลงทุนในหุน้น20%ต่อปีอย่างเงี้ยนะครับด้วยทุนตั้งต้น1 0 0 0 0แสนนะครับผ่านไปปีแรกมันก็มีแสนสองแล้วใช่ไหมครับอย่างนี้เป็นต้นแล้วเรา dca ทุกเดือนเดือนละ2 0 0 0หรือห0 0 0หรือ1 0 0 0 0หแล้วแต่เรานะครับมันอยู่ที่เราอ่ะเรากำหนดเป้าหมาย3ด้านก็คือเป้าหมายผลตอบแทนรายปีเท่าไหร่ ให้เน้นเป้าหมายผลตอบแทนเป็นรายปีไม่ต้องเอาถึงขนาดรายเดือนและรายวันนะครับเออมันจะกดดันเกินไปเราลงทุนในความรู้ก่อนมันเป็นอย่างนี้นะครับเออเราไปดูหน่อยรายละเอียดของของตรงเนี้นะครับผมแถมคอสให้อ,อ่ผมแถมไอ้โปรโมชั่น,นครับสมาชิกรายเดือนนะครับเอออีก5เดือนนะครับมูลค่า7,500บาทผมไลฟ์สดนะครับผ่าน z o o นะครับเออ จะใกล้เปิดสอนแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นประชาสัมพันธ์ให้กับเพื่อนๆนะครับเผื่อท่านใดสนใจนะครับให้อของขวัญปีใหม่กับตนเองด้วยการลงทุนในความรู้ในคอสต์น้องทุนวีไอเชิงรุกกลยุทธ์ลงทุนหุ้นอย่างไรได้กำไรตั้งแต่ซื้อก่อนจะปรับราคาขึ้นหลังปีใหม่นี้นะครับสมัครเรียน9,900บาทราคานี้สำหรับรุ่นแรกเท่านั้น ท่านจะได้รับโปรโมชั่นแถมฟรีสมาชิกที่ปรึกษาพอร์ตนั่งทุนวีไอเชิงรุกอีก5เดือนมูลค่า7,500บาทและสิทธทิพิเศษต่างๆนะครับฟังไลฟ์สดผ่านโซม5ครั้งนะครับและสามารถดูวิดีโอย้อนหลังได้ตลอดชีพนะครับอันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดนะครับที่ผมทำไว้15 EP 15บทนะครับในกลุ่มปิดนะครับสำหรับคอร์นั่งทุนวีไอเชีงลุกนะครับ รวมทุกบทเรียนไว้ที่นี่ที่เดียวรวบรวม,รวมจากประสบการณ์เป็นวิดีโอทั้งหมด15 ep นะครับซึ่งจะได้ลงไว้ในกลุ่มนะครับเพื่อทบทวนย้อนหลังได้นะครับแล้วก็ไลฟ์สด4ครั้ง5ครั้งเราก็จะเอามาลงในกลุ่มด้วยนะครับ ep ที่1คําเนี่ยคำว่าได้กำไรตั้งแต่ซื้อคือ vi เนี่ยหรือลงทุนหุ้นอย่างไรได้กำไรตั้งแต่ซื้อเนี่ยเอามาจากไหนและได้อะไรนะครับพเพื่อนเก็จะได้รับฟังรับทราบนะครับ ep ที่2 จะหาหุ้นลงทุนได้จากที่ไหนนะครับเออหาหุ้นจากตรงนี้แล้วเรานําไปประยุกต์ใช้กับการลงทุนได้อย่างไรนะครับเออผมก็จะได้แนะนําใน e ีพีที่2 EP นะครับอี EP ที่3 5ลักษณะของหุ้นที่ไม่ควรนํามาลงทุนสําหรับกลยุทธ์ได้กําไรตั้งแต่ซื้อคือ V.I. โดยเด็ดขาดนะครับอันนี้เพื่อนๆก็จะทราบนะครับอี EP ที่4 หลักทรัพย์การลงทุนสําหรับกลยุทธ์ได้กําไรตั้งแต่ซื้อคือ v i มี6ประเภทอะอะไรบ้างนะครับผมโฟกัสที่6ประเภทนี้นะครับ 5. อ่านงบการเงินเป็นฉบับกลยุทธ์ได้กําไรตั้งแต่ซื้อคือ v i นะครับผมจะพาเพื่อนๆไปรู้จักกับพระเอกตัวจริงก็คือ earning to price หรือ ep ep เนี่ยครับเหนือกว่า roe และก็เยี่ยมกว่า pe สะอีก นะครับผมเคยลงทุนในหุ้นในระดับ PE 1600กว่านะครับได้กำไร80%มาแล้วนะครับก็คือ EP เนผมจะผมจะให้ค่านะครับสูงกว่า PE นะครับซะอีกนะครับด้วยกลยุทธ์นี้นะครับต่อไปครับ EP ที่6 5เงื่อนไขสำคัญในการคัดสรรหุ้นลงทุนสำหรับสุดยอดกลยุทธ์ได้กำไรตั้งแต่ซื้อคือ VI นะครับพร้อมตัวอย่างหุ้น CPR นะครับ ซึ่งลงทุนจริงๆนะครับช่วงวันที่14ถึง27พฤศจิกายน2567ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับปิดจ,จ็อบไปแล้วนะครับ EP ที่7เนี่ยนะครับสูตรคำนวณผลตอบแทนนะครับเพื่อนๆจะสามารถนะครับตั้งเป้าหมายกำไรเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยเป็นได้ด้วยตนเองนะครับออตั้งเป้าหมายกำไรหรือผลตอบแทนเนี่ยเป็นราคาหุ้นนะครับ เราจะคำนวณยังไงเราจะฝึกฝนยังไงนะครับเราจะไปพัฒนาต่อยอดได้นะครับด้วยการลรงเรียนคอร์สนี้นะครับต่อไปคือเราจะคำนวณผลตอบแทนเป็นตัวเงินถ้าเราลงทุนเงินจำนวนเนี้ยในหุ้นตัวนเนี้ยนะครับผลตอบแทนที่เป็นจำนวนเงินที่เราคาดหวงนะังควรจะซักกี่บาทนะครับอย่างเราลงทุน10,000แสนบาทในตัวเนี้ยเราน่าจะได้เป็นตัวเงินสักกี่บาทนะครับแล้วก็กรอบราคาเข้าซื้อหุ้นนะครับ พอเราคำนวณผลตอบแทนปุ๊บในเมื่อเราเอามา VS นะครับหรือมือมาเทียบกับราคาที่เราจะเข้าซื้อเนี่ยเราจะควรควรจะเข้าซื้อเนี่ยกรอบราคาตั้งแต่ราคาไหนถึงไหนเท่านั้นนะครับไม่ควรจะเกินนี้นะอะไรเงี้ยแต่นิดๆหน่อยๆไม่มีปัญหานะครับได้อยู่ EP ที่8วิธีพิจารณาซื้อหุ้นทั้ง5ระยะทําการบางท่านนะบอกหุ้นไปแล้วไม่รู้จะซื้อหุ้นวันไหนไม่รู้จะซื้อหุ้นราคาไหนอีกนะครับแต่ EP ที่8นะ่ย ผมจะได้นำเสนอนะครับการซื้อหุนน้นในหนึ่งตัวเนี่ยมีอยู่5ช่วงที่เพื่อนๆสามารถซื้อถือลงทุนได้ขึ้นอยู่กับแผน A แผน B แผน C นะครับต่อไปครับ EP ที่9การถือและขายหุ้นเจระยะทำการเน้นที่การขายนี่แหละนะครับเราขายเมื่อไหร่เราก็ถือมาถึงระยะนั้นแหละผมจะได้นำเสนอนะครับ วิธีนะครับหรือการขายหุ้นเนี่ยมีอยู่7ช่วงในหุ้นหนึ่ตัวเนี่ยนะครับเราสามารถที่จะขายได้7นะครับ7ขณะหรือ7ช่วงนะครับระยะทำการขายของเราระยะทำการซื้อเรามี5ช่วงระยะทำการขายของเรามีอยู่เช่วงนะครับซึ่งมันผ่านการกันกองจากประสบการณ์ล้นเลยนะครับเขาไม่ได้บอกกันนะครับ ซึ่งการขายหุ้นทั้ง7ระยะทาการเนี่ยมันขึ้นอยู่กับแผน a แผน b แผน c ของเรานะครับหรือเราใช้แผนไหนนะครับต่อไปครับ10ก็คือการศึกษาเปรียบเทียบและแนวทางในการตัดสินใจเลือกหุ้นลงทุนบางท่านเนี่ยโอ้เดือนนี้ได้หุ้นลงทุนที่เข้ากดแกนเงื่อนไขกลยุทธ์มา5ตัวไม่รู้จะลงทุนในหุ้นตัวไหนดีนะครับจะเน้นน้าหนักตัวไหนดีนะครับเราก็จะมาเรียนรู้ว่าอ๋อเราจะเน้นน้นำหนัก ในหุ้นเนี่ยเราต้องดูอะไรเป็นเกณฑ์น,นะครับเอออย่างนี้เราก็จะได้โฟกัสเป็นนะครับเราจะได้จัดสรรปันส่วนเงินลงทุนได้อย่างยอดเยี D ่ย e มนะครับต่อมาครับ e p ี EP ที่11ก็คือวางแผนการซื้อขายหุ้นอย่างเป็นระบบโอ้โหนะครับตั้งแต่เรา ได้หุ้นมาหนึ่งตัวเราจะมาวางแผนนะครับว่าเราจะซื้อเมื่อไหร่เราจะถือกี่วันนะครับบางท่านถามเอ๊ะถือหุ้นตัวนี้กี่วันดีอย่างเงี้ยนะครับแล้วจะขายตอนไหนเราจะมาวางแผนเราจะใช้แผนไหนนะครับและเพื่อนๆน,นะครับพอฝึกวางแผนอย่างเป็นระบบได้ด้วยตนเองแล้วจะมีแบบฉบับเป็นของตัวเองอย่างเช่นผมมี3แผนหลักนะครับเแผนย่อยนะครับสแผนใหญ่7แผนย่อยเนี่ยนะครับ ในคนที่เรียนจบไปเนี่ยอาจจะไม่ได้ใช้แผน A เหมือนกันทั้งหมดก็ได้อาจจะบางคนอาจจะใช้แผนที่7ก็ได้นะครับอย่างเงี้ยคือแบบฉบับของใครของมันเลือกเอาที่เราถนัดและเราชอบและเรา,าพิสูจน์ทดสอบด้วยประสบการณ์องค์ความรู้ของเราแล้วเท่านั้นนะครับอันนี้ผมเลยบอกเพื่อนๆว่าเพื่อนๆจะได้การวางแผนซื้อขายหุ้นอย่างเป็นระบบและมีแบบฉบับเป็นของตัวเองนะครับ ก็คือ Aggressive Investor เนี่ยนักทุนวีไอเชิงลุกเนี่ยกลยุทธ์ลงทุนหุ้นอย่างไรได้กำไรแต่ซื้อน,นะครับสามแผนใหญ่7แผนย่อยมีอะไรบ้างเราจะได้เรียนรู้กันนะครับใน EP นี้นะครับไม่เข้าใจ EP ไหนคำถามก็วางไว้ใต้คลิปนะครับเพื่อนเพื่อนท่านอื่นก็จะได้องค์ความรู้ไปด้วยนะครับ EP ที่12เนี่ยก็คือการบันทึกการบันทึกนะบันทึกการลงทุนในหุ้นนะครับเช่นกลยุทธ การซื้อขายหุ้นอย่างเงี้ยนะครับเราก็บันทึกไปเราก็ฝึกบันทึกไปนะครับเรามีสมุดบันทึกหรือเราจะพิมพ์ไว้ในคอมพิวเตอร์ก็แล้วแต่เรานะครับพ์ไว้ในมือถือในคอมพิวเตอร์ใน PC ซีโน้ตบุ๊กนะครับ MacBook นะครับอะไรแล้วแต่เรานะครับเ,เหตุผลการลงทุนของเรานะครับทั้ง Fundamental Analysis ทั้ง Technical Analysis แล้วแต่เรานะครับ m า n d s e t นะครับจิตใจของเราก่อนลงทุนเป็นยังไงบ้างขณะลงทุนเป็นยังไงหลังลงทุนเป็นยังไง เรามั่นใจเรารู้อะไรบ้างเราเข้าใจเรื่องอะไรบ้างนะครับจิตใจของเราเราก็เขียนบอกนะครับไว้เป็นหลักฐาน M M MM, M เนี่ยคือส M เนี่ยมันนีนะครับ Management Model อันนี้ก็คือระบบหรือรูปแบบการบริหารจัดการเงินลงทุนของเราตัวไหนจะเป็นควรจะเป็น Focus Investing อย่างเตัวไหนควรจะนิดๆหน่อยๆอะไรอย่เงี้ยนะครับแล้วก็ตัวอย่างเนี่ยใบมันเทืกการซื้อขายหุ้น นะครับอันนี้ก็จะนําเสนอเผื่อเพื่อนๆจะได้นําไปปรับปรุงแก้ไขพัฒนาตัวเองและพัฒนาต่อยอดกลยุทธ์ได้นะครับ EP ที่13ก็จะเป็นเรื่องของ growth mindset รอบความคิดที่มุ่งหวังความเจริญก้าวหน้าต่อตนเองและผู้อื่นรอบความคิดที่เติบโตขยายรอบความรู้ก็จะขยายตามอันนี้คือพ่อรวยสอนลูกนะครับจากหนังสือพ่อรวยสอนลูกเขาบอกว่ากรอบความคิดเนี่ยถ้ามันขยายรอบความรู้มันจะขยายตามนะครับ คิดอะไรไม่ออกคิดบวกเข้าไว้คิดดีบ่อยๆนะครับ EP ที่14ครับศาสตร์และศิลปะแห่งการลงทุนหุ้นเราจะรวมทุกๆอย่างเนี่ยนะเป็นหนึ่งนะครับไว้ที่นี่ที่เดียวเลยมันจบนะครับก็คือทั้ง15บทเรียนเนี่ยวิดีโอสอนสดอีก5ครั้งน,นะครับแล้วก็การบริหารพอร์ตหุ้นนะครับ EP สุดท้ายและ EP ที่15นะครับอันนี้ก็ด้วยความรักและก็ปรารถนาดีกับนะ นักเรียนนะครับคอสทุนวิจัเชียงลุกแล้วก็เพื่อนๆทุกท่านก็ผมจะได้นําเสนอข้อดีข้อเสียของแผนนะครับของกลยุทธ์นะครับข้อควรระวังและก็คําแนะนําเพิ่มเติมนะครับก็ให้เพื่อนๆน,นะครับทุกท่านถ้าท่านใดสนใจนะครับก็ลองพิจารณาใต้คลิปนะครับขอให้เพื่อนๆทุกท่านรวยทรัพย์รวยปีติสุขรวยสติปัญญาในหุน้นยิ่งๆขึ้นไปนะครับสวัสดีครับทุกท่าน